ทำอะไรได้ ถ้าเรียนเรื่องนี้เสร็จนะคะ เข้าใจและใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสและบทกลับในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ ก็คือมีอยู่2เรื่องคือทฤษฎีบทพีทาโกรัสและก็บทกลับ อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉาก มีอะไรบ้าง ครูก็พูดไปแล้วเนาะ คือมีมุมใดมุมหนึ่งเป็นมุมฉากใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นสามเหลี่ยมอยู่ใช่ไหมลูก
ครับ
เห็นอยู่ครับ
มุมอะไรเป็นมุมฉากคะ
มุมซี
มุม C เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้เนาะ
ครับ
นักเรียนเห็นลูกศรครูอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ครับ
เห็นไหม ด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วนด้านนี้กับด้านนี้ BC กับ CA เนี่ยจะเป็นด้านประกอบมุมฉากนะคะ อันนี้เป็นการพิสูจน์นะคะ การพิสูจน์พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ABIH คือสี่เหลี่ยมตรงนี้ ครูไม่ได้ใช้ iPad มันก็เลยเขียนไม่ได้ แต่ว่านักเรียนก็พอเห็นอยู่เนาะ พื้นที่ตรงนี้เขาได้เท่าไหร่ 13 คูณ 13 มาจากไหนลูก ตารางเล็กๆเห็นไหมคะนี่ มี 13 ช่อง 2 4 6 8 10 12 13 เห็นไหมลูก
ครับ
คือกว้าง 13 ยาว 13 13 คูณ 13 ได้
169
169 ค่ะ ก็เลยเป็น 169 ตารางหน่วย คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ ต่อมาสี่เหลี่ยมรูปนี้ล่ะ มี 5 ใช่ไหมคะ กว้าง 5 ยาว 5 ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมลูก ก็ได้ 5 คูณ 5 คือ 25 ตารางหน่วย สี่เหลี่ยมข้างล่าง คือ 12 คูณ 12 คือ 144 ตารางหน่วยนะคะ ทีนี้เราจะหาพื้นที่ของรูปเล็กเนี่ย รูปข้างๆกับข้างล่าง อันที่ครูว่าให้บนนะ ข้างๆกับข้างล่างเนี่ย มาบวกกัน คือ 25 บวก 144 ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
ครับ
อันเล็กๆนี่คือ 25 ข้างล่างคือ 144 มาบวกกันก็จะได้ 169 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง169นี่เป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ใช่ไหมลูกข้างบนเนี่ย ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น มันจึงเข้าสอดคล้องกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือ ด้านประกอบมุมฉากเห็นไหมคะ พื้นที่มันเนี่ย ด้านประกอบมุมฉากอันนี้มันยาว5มันก็เป็น5คูณ5ถูกไหมคะ
ครับ
พื้นที่คือกว้างคูณยาวเนาะใช่ไหมลูก จัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน
ครับ
5คูณ5ข้างล่างก็คือ12คูณ12ที่มาของทำไมมันถึงยกกำลังสอง นักเรียนบางคนงงอ่ะทำไมทฤษฎีบทพีทาโกรัสทำไมต้องยกกำลังสอง ถ้าไม่ยกกำลังสองมันจะเท่ากันไหมลูก เท่าไหมถ้ามันไม่ยกกำลังสองอะค่ะ
ไม่ครับ
ก็ไม่เท่าเพราะว่าด้านเล็กเนี่ยคือ5ใช่ไหมลูกด้านล่างคือ12ใช่ไหม
ครับ
5ถ้า5บวก12ได้เท่าไหร่ลูก
17ครับ
7ค่ะ
17
สิบ17ครับ17
17มันจะเท่ากับด้านข้างบนนี่ไหมคือ13ไม่เท่าใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่
เพราะฉะนั้น จึงถ้าไม่ยกกำลังสอง มันก็จะไม่เท่ากันมันก็ใช้เป็นสูตรไม่ได้เพราะฉะนั้นสูตรทฤษฎีบทพีทาโกรัสมันจึงเป็น ยกกำลังสองเพราะมันเป็นพื้นที่เห็นไหมคะด้านคูณด้านนะคะ โอเคเนาะ ยังไงนั่นคือพื้นที่ นักเรียนจะเห็นว่า13คูณ13ก็คือ13ยกกำลังสองนี่ไงเหมือนที่ครูพูดไปเมื่อกี้5คูณ5ก็คือ5ยกกำลังสอง12ก็12คูณ12ก็12ยกกำลังสองนะคะก็ได้144เห็นไหมคะที่บอกไว้ว่า25บวก144ได้169ก็จะเข้าสูตรพอดีเลย ครูจะไปเร็วสักหน่อยเพราะว่านักเรียนเรียนมาบ้างแล้วนะคะ จากรูป อันนี้เป็นรูปใหม่นะลูก รูปสี่เหลี่ยมไหนที่มันเป็น ด้านตรงข้ามมุมฉากลูก ด้านไหนเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก มุมฉากคือมุมอะไรคะ มุมฉากคือมุมอะไรนี่
มุม F ครับ
มุม F
มุม F ใช่ไหมลูกด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน
ครับ
อะไรลูก
E
ED
E กับ D
ED ใช่ไหมคะED เนี่ยมันยาวกี่หน่วยลูกนี่ นับสี่เหลี่ยมเอาเลยยาวกี่หน่วยคะ
5หน่วยครับ
5 ครับ
5หน่วยค่ะ
5หน่วยใช่ลูก5หน่วยถ้าตีตารางออกไปเป็นพื้นที่ก็เป็น กว้าง5ยาว5ใช่ไหมคะเป็นจัตุรัส พื้นที่ก็คือ5คูณ5ได้25เห็นไหมคะ25ทีนี้มาดูด้านประกอบมุมฉากบ้าง ด้านนี้ด้าน EF นี่คือด้านประกอบมุมฉากยาวเท่าไหร่ลูก ยาวเท่าไหร่คะ EF
3 หน่วยครับ
มี 3หน่วยลูก3หน่วยเพราะฉะนั้นถ้าเราตีตารางออกไปเป็น3คูณ3ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะได้เป็น9เนาะข้างล่างล่ะลูก ด้าน EF ด้านประกอบมุมฉาก ED
4หน่วยครับ
สี่หน่วย
4 คูณ4เป็น
16ครับ
16โอเคทีนี้เวลาเราใช้ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสหา มันจะได้เท่าไหร่ ตะกี้นี้5คูณ5ได้25 3คูณ3ได้9 4คูณ4ได้16ใช่ไหมลูกด้านประกอบมุมฉากมันคือ9กับ16ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เราไปยกกำลังสอง ก็จะได้9บวก16เท่ากับ25เห็นไหมคะ หนูดูทันไหมลูก
ทันครับทันครับ
ทันเนาะ ไปเร็วสักหน่อยถ้าไม่ทันบอกนะลูกนะ
ครับ
ก็คืออันนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากเราเนี่ยคือ5ยกกำลังสองเห็นไหมคะ ส่วนด้านประกอบมุมฉากคือ3กับ4เห็นไหมคะ3ยกกำลังสอง4ยกกำลังสองสรุปแล้วก็คือด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันจะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้มาดู ตรงนี้เขาสรุปลูก จากสามเหลี่ยมมุมฉากข้างต้นได้ว่ากำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉาก เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความสัมพันธ์นี้มากขึ้นให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้ อันนี้เขาให้ทำอะไรลูกกำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มี C มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว C เนี่ยลูก ด้านประกอบมุมฉาก ยาว AB เซนติเมตรในแต่ละข้อต่อไปนี้จงหาค่า A และ B ให้ดังรูปวัดความยาว ตรงนี้ก็คือเขาให้หาอะไรให้หา C ใช่ไหมลูกข้อหนึ่ง ใช่ไหมคะ C จะเป็นอะไรคะนี่ ทำมาแล้ว C จะเป็น ใครตอบได้ข้อนี้ ด้านประกอบมุมฉากเป็น3กับ4เมื่อกี้นี้ C ต้องเป็นอะไรลูกด้านตรงข้ามมุมฉาก
7บ่ครับ
7มาจากไหนเอ่ย
เจ็ดเจ็ด
อ่ะ นี่ไงความสัมพันธ์มันนะลูกเขาบอกว่า จะเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง a ของเราคือตัวนี้ใช่ไหม4กับ3ใช่ไหมลูก
ครับ
4กับ3 4ยกกำลังสองเป็น
16
4ยกกำลังสองเป็น16 3ยกกำลังสองเป็น
เป็น9
9 16บวก9เป็น
25
20
16บวก9เป็นอะไรลูก
25ค่ะ
ไปกลับไปก่อน โอ้ ครูซีไม่ได้ต่อ iPad เขียนให้ดูป่ะฮะ16บวก9ก็เป็น25ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
เป็น25ทีนี้อะไรยกกำลังสองได้25
ห้าครับ
5ค่ะ
เพราะฉะนั้น c ต้องเป็นอะไรลูก
ห้าครับ
5
5ค่ะ
c คือ5นะคะ c คือ5นะ เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะต่อ iPad เขียนให้นะคะ ครั้งนี้เอาคร่าวๆก่อน ตัวนี้คือมันเป็นแบบฝึกหัดนะยังไม่ได้เฉลยให้นักเรียนนะคะ ข้ามไปก่อนก็ได้เพราะว่าเราทำแล้วแต่ว่าให้บอกว่าเราจะหาค่า c ยังไงข้อนี้ c เท่ากับอะไรลูก c ยกกำลังสองใช่ไหมลูกเท่ากับ 2.1 ยกกำลังสองบวก
7.2ยกกำลังสองครับ
เอาสองตัวนี้ยกกำลังสองบวกกันจะเท่ากับ c ยกกำลังสองเนาะ ทีนี้ ดูสมบัติเดี๋ยวดูสมบัติมันก่อน สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก รูปสามเหลี่ยมมุมฉากกำลังสอง ความยาวของด้านมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกก็คือตรงนี้เป็นนิยามนะคะ เป็นนิยามของทฤษฎีบทพีทาโกรัส สามารถใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากข้างต้น นะคะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านทั้งสาม ลองดู ข้อหนึ่งคือ ข้อหนึ่งนี้มุมฉาก คือตรงนี้ใช่ไหมด้านตรงข้ามมุมฉากคือ
4
ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ c เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ c ยกกำลังสองเท่ากับ
A ยกกำลังสองบวกด้วย B ยกกำลังสองครับ
โอเคเก่งมากเดี๋ยวครูจะไปเปิดดูว่าใครตอบนะลูก เดี๋ยวจะขึ้นหน้าไว้เลยข้อสองอะไรคือด้านตรงข้ามมุมฉากลูก
P ครับ
4 ค่ะ
P จะได้ความสัมพันธ์คือ
P ยกกำลังสองเท่ากับ Q ยกกำลังสองบวก I ยกกำลังสองครับ
R ใช่ไหมลูก R เนาะ P ยกกำลังสองเท่ากับ Q ยกกำลังสองบวก R ยกกำลังสองนะคะ ข้อสาม ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ
30ครับ
เราก็จะตั้งสมการได้เป็น
30ยกกำลังสองเท่ากับ24ยกกำลังสองบวกด้วย m ยกกำลังสองครับ
โอเคเก่งมากลูกถูกต้องนะคะคือวิธีสังเกตเราสังเกต ด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมลูก ตรงนี้จะได้เป็น อะไรคะ
4ยกกำลังสองเท่ากับ9ยกกำลังสองบวก12ยกกำลังสองครับ
โอเคเก่งมากนะคะคือวิธีสังเกตคือ
ผู้ใดตอบผู้ใดตอบ
ใครตอบ <laughs> เพื่อนก็จะตอบได้อยู่นะคะ
แม่นห้องสามอยู่บ่
มันมีหลายห้องลูกใครว่างครูให้เข้ามาได้ทุกห้องนะคะ
อ๋ออ๋อครับผมนึกว่ามีแต่2/3ครับครูครับโทษทีครับ
มีทุกห้อง ก็คือเป็นตัวแทนของชั้นม.2 นะคะ คือตอนนี้นะ
อ๋อครับผม
ใช่ตอนนี้จะเป็นคาบของ2/9นะคะ แต่ถ้าครูส่งลิงก์ไปให้ถ้าใครว่างก็สามารถเข้ามาเรียนกับ2/9ได้ โอเคเนาะ ดูข้อ4ข้อ4ได้แล้วคือเราสังเกตง่ายๆนะคะว่า C เนี่ย ตรง มุมฉากอยู่ตรงไหนให้ดูด้านตรงข้ามมุมฉาก เอาแค่นั้นพอนะคะ ง่ายๆต่อมาดูตัวอย่างที่1จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้จงหาค่า C ตั้งสมการได้ยังไงลูก ตั้งได้ยังไง อะไรคือด้านตรงข้ามมุมฉากคะ
C ครับ
ดีค่ะ
มี
C ใช่ไหมลูก เราก็จะได้เป็น C ยกกำลัง
สอง
2เท่ากับ
9ยกกำลังสองบวก12ยกกำลังสองค่ะ
โอเคเก่งมากนะคะ เห็นไหมเนี่ยถ้าเราตั้งตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็ทำได้ใช่ไหม เราต้องหาค่า c ได้นะคะ อันนี้คือ c คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ9ยกกำลังสองบวก12ยกกำลังสอง9ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ
80
81ใช่ไหมลูก บวกกับ12 12 144ได้เท่าไหร่ลูก
ครับ 140 225ครับ
แหมอะไรยกกำลังสองได้225
15ครับ
ก็ได้15เห็นไหมคะแล้วก็ตอบ c เป็น15แค่นั้นเอง ไม่ยากเนาะ นี่คือการทบทวนเฉยๆจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้หาค่า b ทำยังไงคะนี่ b มันใช่ด้านตรงข้ามมุมฉากไหม
ไม่ครับ
ไม่ใช่ด้านไหนคือด้านตรงข้ามมุมฉากคะ
17 ครับ
7 ค่ะ
ก็จะได้เป็น17ยกกำลังสองเท่ากับ
b ยกกำลังสองบวก15ยกกำลังสองครับ
โอเคคือสำคัญคือบรรทัดนี้อะลูกถ้านักเรียนตั้งบรรทัดแรกได้ถูกเนี่ย เราก็สามารถแก้สมการได้17ยกกำลังสองเท่ากับ15ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเพราะฉะนั้น b ยกกำลังสองเท่ากับอะไรลูก b ยกกำลังสองเท่ากับ อะไรคะ มันเหลืออะไรนี่ลูก
17 ยกกำลัง
17กับ 15ใช่ไหม15เป็นอะไรเป็นบวกอยู่เอาไป
ไปลบกับ17ครับ
ลบ
ก็จะได้17ยกกำลังสองลบ15ยกกำลังสองใช่ไหมลูก โอเคนะคะ17ยกกำลังสองก็คือ289 15ยกกำลังสองคือ225ลบกันเหลือ
64 ค่ะ
64นักเรียนคิดว่า ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย
8ครับ
b ยกกำลังสองเท่ากับ8เนื่องจาก8คูณ8ได้64ใช่ไหมคะ
ครับ
ตามจริงแล้วค่านี้มันจะมีเดี๋ยวนักเรียนได้เรียนในบทที่2นะลูกเดี๋ยว สัปดาห์หน้าครูจะขึ้นบทที่2คือถ้าถอดรากเนี่ยถอดรากที่2มันจะมี2ค่าคือ ถ้าสมมติว่า64เนี่ยก็จะเป็น8กับลบ8ค่าบวกกับค่าลบเพราะว่าลบ8คูณลบ8ได้64ไหมลูก ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ลบลบเป็นบวกใช่ไหมก็จะได้เพราะฉะนั้นถ้าถอดรากออกมาจะมี2ค่าแต่ในที่นี้ที่เราเรียนทฤษฎีบทพีทาโกรัสมันจะเป็นความยาวซึ่งความยาวจะติดลบไม่ได้จึงเลือกเอาค่าบวก ถ้าใครได้เรียนในคลิปที่แล้วที่ครูอัดนักเรียนก็จะเข้าใจอยู่เนาะ คือเราเลือกเอาเฉพาะค่าบวกนะคะ ข้อนี้ b ก็จะตอบเป็น8หน่วยเนาะโอเค ต่อไป ตรงนี้ค่อยหาค่า a ทำยังไงล่ะลูกค่า a เอาตั้งสมการเลย ได้เท่าไหร่ลูกตั้งสมการ ความสัมพันธ์
10ยก 10 10 ยกกำลัง
ทำไมเราถึงเอา10เพราะว่าเราสังเกตอะไรลูก สังเกตมุมฉากใช่ไหมคะ
ครับ
อะไรคือด้านตรงข้ามมุมฉาก
10ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้10ยกกำลังสองเท่ากับ
6ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสองครับ
โอเค6ยกกำลังสองบวก a ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับ a ยกกำลังสองเท่ากับ
10ยกกำลังสองลบ6ยกกำลังสองครับ
เท่าไหร่ โอเคแสดงว่าเข้าใจนะลูกก็จะได้10ยกกำลังสองลบ6ยกกำลังสองนะคะ คือตรงนี้คือ10ยกกำลังสองมาตรงนี้ตรงนี้เป็นบวกก็ไปลบออกนะคะตามจริงแล้วตรงเนี้ยมันคือสมบัติของการบวกเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากัน แต่นักเรียนที่เรียนมาอาจจะว่าย้ายข้างใช่ไหมลูกแต่ตามจริงแล้วสมบัติการย้ายข้างไม่มีนะในคณิตศาสตร์ไม่มีสมบัติการย้ายข้างมีแต่สมบัติการบวกเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากันตรงนี้ก็บวกเข้าด้วยลบ6ตรงนี้ก็เลยหายไปตรงนี้ก็เลยกลายเป็นลบ6นะคะ10ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก100ใช่ไหม6 6 36 100ลบ36ได้ เท่าไหร่คะ100ลบ36ได้
64ครับ
ได้64อะไรยกกำลังสองได้64
8ครับ
8ค่ะ
ตัวเดิมเลยใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น a ก็จะเท่ากับ8นะคะโอเค ต่อไปตัวอย่างที่4ลองตั้งสมการให้ครูดูซิข้อนี้ จะได้สมการอะไรลูกความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะได้
c ยกกำลังสองเท่ากับ3.2ยกกำลังสองบวก2.4ยกกำลังสองค่ะ
อะไรคะ โอเคเก่งมากแต่จะไปดูว่าใครเป็นคนตอบ ใส่เลขที่ไว้อยู่เนาะครูจะไปดูว่าเลขที่นี้ห้องไหน นี่แหละที่ครูให้เปลี่ยนชื่อแล้วก็เลขที่เป็นของนักเรียนเองเวลานักเรียนตอบตอนนี้ครูยังไม่เห็นหรอกแต่พอครูไปเปิดดูมันจะขึ้นมานะคะ ก็จะได้แล้วทีนี้ถ้าเป็นทศนิยมบ้างล่ะทำยังไง ก็ทำเหมือนเดิมเลย 3.2 ยกกำลังสองได้ 10.24 ใช่ไหมลูก
ค่ะ
2.4 ยกกำลังสอง
5.76ค่ะ
มีใครยกกำลังเลขทศนิยมไม่เป็นมีไหมลูก ตามจริงแล้วทศนิยมก็คือ เวลานักเรียนไปยกกำลังก็เอา 32 ไปคูณ 32 เลยเนี่ย แล้วก็ทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ เพราะว่า 1 ตำแหน่งคูณ 1 ตำแหน่งได้ 2 ตำแหน่ง ทีนี้อันนี้ก็เอา 24 คูณ 24 ก็ได้ 576 ก็ทศนิยม 2 ตำแหน่งแค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วบวกกัน ได้ 16.16 พอดีใช่ไหมลูก
ค่ะ
24 24 กับ 76 พอดีเป็น 1 โอเค 16 16 อะไรยกกำลังสองได้ 16 ก็คือ
4ค่ะ
4 นั่นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น 4 ข้อนี้ตอบ 4 หน่วยนะคะ ตรงหน่วยตรงนี้ถ้าเขาให้เป็นเซนติเมตรมา เราก็ต้องตอบว่า 4 เซนติเมตร ถ้าเขาให้เป็นนิ้วมาก็ต้องตอบว่า 4 นิ้วนะคะ แต่ถ้าไม่ให้อะไรมาเลยให้ตอบว่าเป็นหน่วย โอเคนะคะ โอเค อันนี้ขึ้นทฤษฎีบทพีทาโกรัสเป็นกิจกรรมลูก ตรงนี้เปิดให้ดู กำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC มี มุมอะไรเป็นมุมฉากลูก
มุม C ครับ
สี่ค่ะ
มุม C นะคะ นี่คือมุม C นะ ทีนี้เขาให้สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสออกไปทุกด้าน สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสออกไปทุกด้าน เสร็จแล้วให้ทำอะไรต่อใช้กรรไกรตัด เห็นไหมคะ ตอนแรกครูก็จะพานักเรียนทำนั่นแหละ แต่ทีนี้พอดี มี เหตุที่จะต้องไม่ได้ทำต่อก็เลยไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง อ๋อ โทรศัพท์ ไม่เป็นไรสอนต่อได้ ก็ตัดรูปออกมา เห็นไหมลูก ตัดเป็น 4ส่วนข้างล่างเนี่ยสี่ส่วนนะคะ ให้ข้างๆนี้เป็น1 1 2 3 4 ก็เลยได้เป็น5ชิ้นนะคะ เสร็จแล้ว เอามาต่อกัน มาว่าดูรูปเลยก็ได้ลูก รูปที่2 3 4 เห็นไหมลูก รูปที่2 3 4 5 มันจะรวมกัน ได้เท่ากับรูปใหญ่พอดี นักเรียนมองออกเนาะ ดูเมื่อกี้นี้เนี่ยเอารูปเอาหนึ่ง เอาหนึ่งเนี่ยมาไว้ตรงกลาง แล้วก็เอา2 3 4 5อ้อม มันจะเท่ากับรูปนี้พอดี โอเคไหมลูก ถ้ามองไม่ออกครูจะมี เป็น GSP เดี๋ยววันหลังครูจะเปิดให้ดูเป็นโปรแกรม GSP ที่มันหมุนไปพร้อมได้เลย อ่ะโอเค ในทฤษฎีบทพีทาโกรัสมันก็มีแค่นี้ต่อไปมันก็จะเป็นบทกลับ อันนี้คือ สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมคางหมู เขาให้หาค่า x ทำยังไงล่ะลูก x คือตรงนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ถ้าจะให้หาค่า x เดี๋ยวครูดูเวลาก่อนนะ 10:15 ถ้าใครติดชาต่อไปก็สามารถออกได้เลยนะลูกนะ ถ้าใครว่างก็อยู่ต่อได้ อันนี้จะเป็นการประยุกต์นิดนึง คือเขาจะไม่ได้ถามว่าสามเหลี่ยมมุมฉากมาโดยตรง แต่เขาจะเอาสี่เหลี่ยมคางหมูเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยว คือครูก็อยากเขียนนะ มันหมด